Buschwindröschen. Wir fahren jetzt, uns wird langweilig.
นี่ไง พาผู้ชายมาเก็บผักกุ่ม <laughs> นี่นะ ดอกมัน ยาเฮีย ผักกุ่มก็คือเมเปิลนั่นเอง กำลังออก ไหนดูสิลูก อ้าถุงเลย
นี่ครับ
เฮียเฮีย เนี่ย โอ้ ต้องเอาสูงสูง ริมน้ำริมคลอง แต่ว่า ตำแยเยอะเลยเพเนส เนี่ย ผักกุ่มก็คือ มีคนโพสต์มีประโยชน์หลายอย่างนะ เดี๋ยวพี่แน็กไปแปะให้นะ มีประโยชน์หลายอย่างมาก
Alles möglich, ne?